ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Mic Mac FIFA อีกเช่นเคยครับผม จากคลิปที่แล้วครับบวกเจ็ดเตโอเฮอร์นันเดสกับบวกเจ็ด mbabu คือผมมีอะไรอยากจะสารภาพคือผมแอบไปตีบวกแปด mbabu ในโทรศัพท์ เอ้ยไม่ใช่ ไปตีบวกแปดเตโอเฮอร์นันเดสในโทรศัพท์แล้วมันแหกครับ เหลือบวกหนึ่ง แต่ผมเหลือบวกเจ็ด ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ mbabu มา วัตถุดิบครับผมสลาตันอิบราฮิโมวิช ไปลุยกันเลย บวกแปด mbabu สองหมื่นห้าพันล้าน ติดเถอะอยากใช้ ไป เราไปเริ่มกันเลย มา ผมจะใช้สูตรสับขาหลอก จี เอ็ม แปดรอบ รอบนี้รอบที่สอง สาม สี่ ติดเธอขอร้องขอร้อง ห้า หก
You paint a picture in my mind.
เจ็ด ปึ๊บกดเข้าไปผมจะรอยี่สิบห้านาทียี่สิบห้าวิครับยี่สิบห้านาทีพ่อสิ
You wanna leave it all behind. In a world that's turning all the time, nothing could stop me longing for your eyes.
รอครับผมยี่สิบ ห้าวินาทีนะครับ
I won't let it die. I can feel you when you're not around.
ติดเถอะ mbabu อยากใช้มาก
When the night gets
ไปครับบวกแปด mbabu ผมหลับตานะผมจะหลับตา เฮ้ย คุณผู้ชมครับมันติดบวกแปด ไอ้เหี้ย เฉยเลย บวกแปด mbabu ครับ มาแล้วครับบวกแปด mbabu เอาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาอ่ะเอาอ่ะมาครับมาครับ สูตรสับขาหลอกแปดครั้งกับยี่สิบห้าวินาที บวกแปด mbabu ครับ มาแล้วครับ yes ต้องงี้เคถือคุ้มเคโอเคคุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มคุ้มมีบวกแปดแล้วเรามีบวกแปดแล้ว yes yes เอ้ยต้องงี้สิวะ yes เออมันต้องงี้มันต้องงี้ อ่า ผมขอมาดู achievement แป๊บหนึ่งนะ ไหนวะ ไม่หายหายแล้ว แม่งงั้น นี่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  อัปเกรด นักเตะ บวกแปดได้สำเร็จครับโอ้โห ไป อย่างน้อยก็ อย่างน้อยเราก็ไม่เสียเปล่าเรายังไม่ เรายังไม่เสียเปล่า ถือว่าคุ้ม แต่ถ้าผมเลือกได้ผมอยากจะตีเตโอบวกแปดติดมาก ว่ามันขายได้ ส่วน mbabu เนี่ยผมว่ามัน มันก็ขายได้นะแต่ว่า มันยังไม่แรมันไม่ได้หายากเท่าเตโอบวกแปดเนี่ย โอเค ติดแล้วครับเออ สบายใจ เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ใน ไอ ดี นี้ก่อนนะครับ ประมาณได้ประมาณสัก สองพันสามร้อย สามพัน เอ็ม เนี่ยผมผมวางขายแล้ว เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรม ใหม่ๆมาเออเนี่ยผมเห็นว่ามันมีปีใหม่มาด้วยเป็นปีกัปตัน น่าจะเป็นนักเตะที่เคยเป็นกัปตันของแต่ละทีมนั้นผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่ เดี๋ยวรอกิจกรรมมาสายฟรี รอเก็บเงิน โอเค ก็คลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ ใครอยากเอาสูตรนี้ไปใช้ครับผมเอาไปใช้ได้เลยครับไม่หวงครับ ติดหรือแตกมาก็พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยโอเค บวกแปดตัวแรกในชีวิตเหมือนผมปลดล็อกเลยอะ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตีบวก แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ